สวัสดีจ้า
มากินพิซซ่า
รอพ่อ
เซอร์ไพร
ว้า
ส์
ว
อะไรคะ
พิซซ่า
โอ้โห
พิซซ่า พิซซ่าตลาด
โอ้ย ฮ้อน
เพิ่นว่า
ร้อน
เพิ่นขอมา
ร้อนจังวะ
เพิ่นขอมาอันตลาดน้ำเพิ่นว่า
เปิดให้หน่อย ร้อน
ซื้อพิซซ่าให้หนูกินหน่อยนะคะสันเบิ่งพิซซ่าพิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
โอ้
โอ
โอ
โอ้พ่อก็ซื้อไม่เป็น
้
ปูอัด
พ่อซื้อพิซซ่าหน้าปูอัดมาให้
โอ้โห
กี่บาทเนี่ย
อยากกินอยากกิน
เดี๋ยวมันร้อนอยู่
กี่บาทวะเขาทอนมาไม่ได้นับ
เล่น
เอ้า
พ่อทำไมสวยจังอ่ะ
มาแค่เล่น
ซื้อมาพอเห็น
เอาสวยเลยเอ้า
แม่เหมือนต้นคริสต์มาสเลยอ่ะที่หนูแขนอ่ะ
ต้นคริสต์มาสเหรอนี่เอาเหรียญ
60 บาท
ไม่ใช่ กี่บาทไม่รู้
อะไรอ่ะ
พิซซ่า
พิซซ่าอะไรอ่ะเป็นแบบนี้
เอ้า 49 บาทเนาะ
อะไรอ่ะ
49 บาท พิซซ่า 49 บ
พิซซ่า
มันร้อนอยู่
าท
มากินกันแล้วก็
เอิ้นป้าป้านานากินได้ไหม
กินด้วยบ่
กินน้ำกันบ่จ้าเนาะ
กินด้วยกันไหมจ๊ะร้อนร้อน
น่ารัก
โอ้มันยังไงมันยังไง
นั่งก่อน
เดี๋ยวมันห่อนอยู่
ให้แม่เป่าให้
กินกันเน่ๆไหมคะเห็นปะ
แม่อะไรอ่ะ
อยากกินพิซซ่า
แม่
เนี่ย
หลังจากที่
น้อ ย
ลิ้น
อะ
เพิ่นดีขึ้นแล้วพี่น้อง
วะ โอ๊ย
เมื่อเช้าก็
เจ็บปวด
เจ็บปวดอะไรลูก เมื่อเช้าก็กินอิหยังก็
กินข้อไก่
กินข้อไก่ปางสวย
กินแล้วก็กินพิซซ่าต่อ
กิน ข้าว
เราไปกินพิซซ่าต่อ
แล้วก็ไปขี่รถง่ายไปซื้อพิซซ่าต่อ
ว่าเดี๋ยวฮ้อนพ่อฮ้อนอยู่
เอาชิม
เอาชิมมึงก่อนเป็นเรื่องไหน
โอเคไหม
อุ้ย ถ้าชอบเดี๋ยวพ่อซื้อของแท้ที่ห้าง
ของแถม
บิ๊กซีเลยบิ๊กซีมีป่ะ บิ๊กซีมีเนาะ บิ๊กซี101น่ะ
ว้าวเย่
เดี๋ยวพ่อซื้อของแท้ให้
คนนี้นี่
แซ่บกว่านี้อีก
วัด
อะไร
นี่มันอยู่ไกลๆอ่ะ
วัดโอ้วัด
วาด
อันนี้ก็นี้
จ้า
จกตาแม่ซะ
โอ้ ไป
อ่ะ
มาส่องรถเพิ่น
เดี๋ยว กินพิซซ่า
อุ้ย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 
นี่ไง
รถมันไหลลูก
เนี่ย
หนูไม่ต้องจับเดี๋ยวให้แม่ป้อน เดี๋ยว
ไม่รู้อยากกินพิซซ่ากรอบ
เออกินเลย กินอะไรก็กินหนูจะกินชีส
ชีส ชีสพิซซ่า
ชีสพิซซ่า
โอ้ตกหลุมได้อยู่เนี่ย
แซ่บ
ฮ้อนเพิ่นได้ก็ได้ไปซื้อให้พี่น้อง ลูกอยากเนาะ
49 บาท
ผู้เลี้ยงหมดได้ลูกข่อยบ่ได้ธรรมดาเด้ เคฟทรง KFC นี่ฮู้หมด เห็นว่าอยู่บ้านนอกแต่ว่าบ่แม่น เพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะเออมันคือวนเสาไฟจังซั่น รถสั่นแน่เด้อพี่น้อง
หมดยังคะ
ขี่รถไปแล้ว
จ้า
ไปกันแบบพาๆนั่นน่ะ
กาม
Let's go.
แม่ก็เลี้ยวมือตรวจ
แล้วอันนี้กะวัดไหม
อืม
จ้า
หนูมาไหนคะ หนูมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อพิซซ่า
มาซื้อพิซซ่าค่ะ
แล้วก็ซื้อเก็บไปแบบฟรี
แล้วพาแม่มาเอาอะไรด้วย
แบบซี่ด้วยค่ะ
<laughs> เคี้ยวค่ะ อร่อยไหมคะ
เล็กหน่อยเนาะเพิ่นอยาก
รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวหน่อย
แล้ว
รีวิว
เอารีวิวหน่อย
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่าหน้าอะไรคะเนี่ย
น่ากินจัง
ไหน <laughs> อันนี้
โอ้
อยากกินน้ำเป๊ปซี่
เออ เดี๋ยวไปค่อยไปซื้อกินค่ะ
นี่มาอยู่ฝั่งนี้
อันนี้น้ำเปล่าค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ตัวเอาอะไรดิ
กล้องสั่นในเด้อพี่น้องรถแรง
นี่ละเพิ่นถึงได้บอกว่าเด็กน้อยตัวบ่เป็น เจ้าที่เว้าหยังเจ้าเอาเลยแต่ถ้าเด็กน้อย ตัวบ่เป็น เห็นบ่เพิ่นบอกว่าอันนี้น้ำเปล่าเด็กนี่บอกไม่ใช่
นี่น้ำเป๊ปซี่
อืม
นี่ไม่ใช่น้ำเปล่า
อืม
น้ำเปล่าอยู่เฮียน
<laughs> น้ำเปล่าอยู่ไหนนะลูก
ยามเผาอยู่เฮียน
น้ำเปล่าอยู่เฮียน
อยากกินน้ำก่อน
เออก็เอา
กินกินนี่ก่อนค่ะ เพิ่งได้กินนิดเดียวเอง กินเยอะๆค่ะ พ่ออุตส่าห์ตาก แดดไปซื้อให้ ไม่สงสารคุณพ่อเหรอคะ
เคี้ยวก่อนค่ะ เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนค่อยกินน้ำ น้ำเปล่าอยู่เฮียนฉันเพิ่นว่า ตัวไม่ได้นะ ใช่ไหม
น้ำเปล่าอยู่เฮียน
มันออกยากจังเนี่ย
ชีส
ชีส
อยากกินน้ำ
ชีสชีปากลูก พอพอพอ
กินเยอะไม่ดีนะ
อืมพอ
เอ้ ยเป็นจะซี่ตุนเถอะว่ะ
ไป
เล็กน้อยๆ
พี่ตูนไป
นี่ตุนน้องเบบีนั่งอยู่
น้องใบบีบ่
เออนั่งอยู่ข้างหน้ามอไซค์
อะ
ตากแดดด้วย
นั่งกากแดดบ่เอ้า รถเพิ่นขึ้นไปจอดทางนั้น
เอาเพิ่นรถเพิ่นไปจอดโฮมลูก
กินข้าวกินได้แล้วเนเน่กินได้แล้ ว
พ่อตบมือให้หนูหน่อย หนูเยี่ยมมากหนูไม่ถึงเดี๋ยว
จ้า
หนูเจ็บไหม ไม่เจ็บแล้วนะ
อยากกินน้ำ
เดี๋ยวค่ะ ต้องกินนี่ก่อน
เดี๋ยวไม่เอาหนูอยากกินน้ำก่อน
เดี๋ยวก็เจ็บท้อง
ไม่หนูอยากกินน้ำก่อน
อ้ำหนึ่งอ้ำหนึ่งคำก่อนอ้ำโอ้โอ้เร็ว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 
ไม่ เดี๋ยวค่อยกินน้ำ
ใช่
เดี๋ยวค่อยกินน้ำ
ถ้าหนูคนเก่งหนูก็ต้องกินอันนี้ให้ก่อน
บ้านเฮาฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อนคักได้อยู่นี่ แม่จับกล้องนะ มันตกหลุมหลุมหลาย
มือกับบ่มี
นั่นแหละพอแล้ว มันตกหลุมซื่อๆ
กระดาษอันนี้เนี่ย
กระดาษหนังสือพิมพ์ลูก
ไม่หนูอยากกินน้ำ
โอเค49 บาทก็แซ่บอยู่เด้อเหรอพี่น้อง ทำให้เด็กน้อยกินนั่นน่ะ ก็แซ่บอยู่
โอ้ยสมัยอยู่กรุงเทพนี่โอ้ย แม่ผู้ปกครองซื้อมาให้นี่บ่กินเลยพิซซ่า
พ่อนี่ยังอ่ะ
เจ็บมือเลียมือเลียมือ
ข่อยนี่บ่กินเลยกินจนเอียกินจนเอียนน่ะ ไม่ให้กินเลย
อยากกิน ไม่หนูอยากกินหนังพิซซ่า
หนังพิซซ่า
พิซซ่า อะไรเนี่ย
บุญบั้งไฟเดือนโอ้ยบุญบั้งไฟแล้วเว้ย ค่าเดียวนึง เดือนหน้า เดือนหน้ากับบุญบั้งไฟแล้ว
<laughs> มาจะห่วงกิน
ฮะ
ไปพี่น้องไปก่อนได้จ้ะ
นี่ไทยไรเดอร์
เดี๋ยวกะ เดี๋ยวละ กินพิซซ่า 49 บาทก็อิ่มได้ค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย